เทสเครื่องเลเซอร์นะครับรุ่น 3040 กำลังขับ 50 วัตต์ตัวใหม่ระบบบอร์ดนะครับเป็นตัว control panel รุ่นใหม่รองรับ plug-in Corridor Laser 2024 นะครับตัวนี้นะครับใช้งานนะครับเป็นรุ่นซอฟต์แวร์ใหม่ plug-in ใหม่นะครับตัวนี้ก็ทำการตั้งแสงเช็คแสงให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้านะครับสั่งซื้อเครื่องเลเซอร์พร้อมให้จัดหาคอมนะครับเราก็ทำการติดตั้งดาวน์โหลดไฟล์งานโปรแกรมทุกอย่างนะครับให้ลูกค้าโอเคเดี๋ยวทดลองแกะสลักงานดูนะครับ นี่ก็คือจะต้องลองแกะรายละเอียดที่เล็กๆนะครับ speed อยู่ที่300ไฟอยู่ที่ 11% นะครับ ทดลองก่อนนะครับ ลองแกะนะครับเดี๋ยวทดลองนะฮะ speed ไวได้สบายๆนะครับ และถ้าเกิดว่านะครับในรายละเอียดนะครับที่คมชัดมากๆนะครับ อยากจะให้นะครับเส้นคมมากกว่านี้นะครับให้เราลด speed ลงนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทียบดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์ US ให้เลยนะครับเครื่องที่เราใส่ให้ลูกค้านะครับจะเป็นเกรดนะครับอย่างดีให้ลูกค้าเลยตอนนี้ผมเมื่อกี้นะครับ speed 300เดี๋ยวลองเป็น speed 200นะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าเราจะต้องลดไฟนะครับ speed ช้าต้องลดไฟให้เหลือ 10% นะครับยิ่ง speed ช้าจะต้องลดไฟนะครับเพราะว่าเครื่องมันแรงมากนะครับ เดี๋ยวขอทดขยับหัวนะฮะ โอเคทดลองแกะอีกรอบนึงครับ ทีนี้ speed จะช้าลงนะครับ ในการแกะสลักไม้หรือว่างานที่ละเอียดนะครับเราจะใช้ speed ในการแกะสลักที่นะครับช้ากว่าเดิมนะครับ เราจะไม่ใช้ไฟแรงมากเพราะว่าถ้าเป็นพวกงานสติกเกอร์เนี่ยนะครับนี่นะครับลายคมๆเนี่ยจะใช้ไฟอ่อนๆในการทดสอบในการแกะสลักให้ลูกค้านะครับเห็นไหมครับ รายละเอียดจะคมชัดมากนะฮะ ก่อนส่งมอบเราจะต้องเช็ค แสง test แสงนะครับให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงจะส่งมอบให้ลูกค้าได้นะครับ ค่า speed ค่าไฟนะครับจะต้องสัมพันธ์กันนะครับงานถึงจะออกมาดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจะมีสามารถนะครับเปลี่ยนบอร์ดได้นะครับท่านใดนะครับต้องการเป็นบอร์ด M3 Plus แบบนี้หรือจะเป็นบอร์ด AWC ก็ได้นะครับหรือจะเป็นบอร์ด Ruda นะก็ได้นะครับเราสามารถสั่งประกอบให้ทุกท่านได้ทุกระบบนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะครับนี่ครับการใช้ speed ไวนะครับการใช้ speed ไวก็ต้องใช้ไฟสูงหน่อยในการใช้ speed ที่ต่ำนะครับก็จะต้องลดไฟนะครับนี่ครับความแตกต่างเห็นไหมครับค่าไฟนั้นเราจะต้องหาให้ balance กับนะครับค่า speed นั่นเองนะครับนี่ นะครับตัวอย่างในการใช้นะครับ โอเคเครื่องนี้นะครับเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าที่สงขลาครับผม